เจ้าของเพิ่นผู้รอๆนี่ ผู้รอๆนี่เจ้าของเพิ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซื้อหยังค่ะคุณพ่อ
คุณเจ้าของวันญี่ปุ่น
เอาบ่แม่เจ้าของบ่ค่ะแล้วยังสันนี่ พ่อเจ้าของมาอยู่บ่ ฮะ บ้วนเดียวกันใส่เจ้าของ
โคตรสวนอยู่
หดสวนอยู่พุ่นเฮ็ดสวนหยังค่ะ
แล้วคนปลูกที่ปลูกเกลือ
อืมหดสวนเพิ่นเลี้ยงควายจักโตค่ะ
เด็ดมัน
อ๋อนี่ลูกมันบ่ลูกมันคือโตใหญ่แท้
แม่นครับ
อุ้ยหนุนแม่มันเด้อค่ะนี่แม่มัน แม่มัน มันย่านคนบ่ค่ะ มันกินหยังนี่กินปลาตาแซ่บแท้ ผูกมันไว้บ่ค่ะ อืมย่านมันออกถนนใส่เจ้าของ ใส่ค่ะ นั่นบ่คอกมันน้อยๆนั่นบ่ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยกินอะไรคะกินอะไรคะ น่ารักจังเลยว่าตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเจอกันครั้งแรกตื่นเต้น ตื่นเต้น จ๊ะเอ โอ้ยจะจะคุยกับควายยังไงเนาะมันจังบ่ตกใจเนาะ ทำยังไงควายถึงไม่ตกใจเนาะอุ้ยคืองามแท้สูงของโยงอยู่ อันสสะท้อนมันหย่อนแสง หย่อนแสง หางแม่หางแม่เบิ่งหางเด้อค่ะโค่นหางกับบักใหญ่ ปาดแถวนี้มีควายงามน้ำบ่ จ๊ะเอ จ๊ะเอ รูปหล่อหรือสวยโอ้ยสวยด้วยนี่บ่แม่นหล่อสวย คืองามแท้ คืองามแท้นะบ่ค่ะเจ้าของ อุ้ยงามคัก งามแท้งามว่า บ่ฮะ สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่ซื้อหยังค่ะ
คือแม่อุทัยวันค่ะ
แม่อุทัยวันเลี้ยงควายกี่ตัว
สองตัวค่ะ
นี่บ่แม่ลูกนี่บ่ค่ะ
ค่ะ
แม่มันสายใดค่ะ
แม่มันก็ กักใสได้
มันคืองามแท้แม่พาไปเบิ่งแม่มันแน่
พูดแล้วแม่มันก็ได้
มันสูงเท่าใด ให้หนูไปเบิ่งเองบ่แม่จะชอบแต่ลูกนี่บ่
จัก แต่โซ่ทั้งแม่ก็ได้เขาอยากเบิ่งแม่มันก็ได้
ค่ะเอาเอามาเบิ่งแน่แม่
ฮะ
แม่มันงามงามเด้
นั่นเด้นั่นแม่มันน่ะ
เอาแม่ก็ไป นำเสนอแน่แม่เป็นหยังล่ะ
ยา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  ยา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 
จ้ะเอาเอาลูกมันไปบ่แม่
เอาแล้วไปเบิ่งแต่แม่มันก็ได้เป็นหยังบ่สู้ยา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 
เอาป้า แม่พาไปน้ำกันตัวเนาะ
ยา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 ไป
อ่ะ
ไปเบิ่งแม่
หรือจะเบิ่งลูกก้อนก็ได้แม่เอาเบิ่งลูกก้อนก็ได้มันสายใดค่ะ
หืม เอ้ย คนน่ะ
นี่สายใดนี่คืองามแท้
อันกันน้ำตีเหล็กกันแล้ว
น้ำตีเล็กนี่บักบุยตี
บักหยังก็นอซื้อ
ตีเล็กนี่มีเยอะแยะเลยเขาเลี้ยงนั่น หมายถึง ควายตีเล็ก ควายตีเล็ก
จ้า
เพชรอุดรค่ะ
พออีหยังก็เจ้าน้ำโชคนี่หยังนี่ล่ะ
อ๋อควายหลอดของตีเล็ก
จ้า
น้ำโชค
จ้า
จ้า
อืมเนี่ย
น้ำโชควะนี่
น้ำโชคเลยนี่
ที่ตัวใหญ่แท้
<laughs>
สูงคงโยงอยู่ อายุเท่าใดค่ะ
โอ้ยเด็กพักกันได้ปีหนึ่ง
ปียังสูงเท่าใดค่ะ
หัวจักเด้อ
เอามันให้วัดอยู่บ่ค่ะแม่มันให้วัดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ยายละยายอะยา
มันให้วัดบ่ หน้าตามันดีเนาะค่ะแม่เนาะ
งามจ้ะ
ค่ะตัวแม่เด้อเนาะนี่เนาะ
ตัวแม่
อุ้ยมันมีทีติเลยเบิ่งเล็บก็งามแม่หน้าตาก็ดี
เด็กก็งาม
เขาก็งาม
ยายละยา
รูปร่างก็งามทุ
อีดอกแก้วตัวซื้อเพิ่นดอก
ดอกแก้วแม่ดอกแก้วถุงเท้าก็ขาวหางก็ปานหางงัว บ่มีทีติเนาะแม่เนาะ โอ้ยหน้าตาตาเพิ่นนั่นก็ คนตาเอ้ยตางามเนาะตาเหี่ยวเนาะ
ตาก็งาม
เอ้ยบ่มีทีติเลย
ปวดอ่ะเออ
เฮ็ดจังใดเนาะสมจังใดจังใดแบบนี้หึ ลูกน้ำโชคแม่เพิ่นแบ่งอย่างนะแม่เพิ่นบักงามหนึ่งลูกเพิ่นก็เลยงาม ไปเบิ่งแม่เพิ่นอยากวัดส่วนสูงได้แม่ปีหนึ่งพอดีป่ะค่ะ
ไปเบิ่ง มันกับปีหนึ่งตัวเนาะ
อุ้ยปีหนึ่งนู้อะ
พอดีปีหนึ่งพอดี
น่าจะสูงร้อยสี่สิบอะเนาะ น่าจะร้อยสี่สิบเนาะค่ะเนาะ
จะสิพุ่นละ
สูง สูงคัก เบิ่งในจออะบ่สูงได้ล่ะแต่
เป็นแม่
ตลับเม็ดมาวัดเราจะให้วัดบ่แม่
วาดคือกันนั่นแหละ
อ้าวเดี๋ยวหนูไปเอามาก่อน ไปเบิ่งแม่แล้วนำ แม่แล้วแมวมาจากไสค่ะ แม่เอาแม่เรามาจากไสคืองามแท้
เอามาแต่ แหลกกันมากแต่บัดนี้
เอามาจากบ้านดอนฮี ห้องไผ่ค่ะห้องไผ่
ของลุง
ของลุง
จ้ะ
พุ่นเบิ่งที่ล่ะเบิ่งที่ล่ะลูกบ่งามได้จังไดเบิ่งแม่ที่ล่ะ
ลุงอยู่บ้าน แม่เบิ่งที่ละติ
<laughs> มันสิ มันสิบ่งามจังไดเบิ่งหางแม่มันที่ล่ะนั่นเบิ่งมันเห็นหนูเบิ่งอยู่บ่แม่
เบิ่งมาเป็นหยังมัน
แม่มาจับแม่
อย่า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 
หนูย่านมันแลนมาชนหนูหนูถือของ มันคิดว่าหนูจะมาทำร้ายมันได้นี่ โอ้ยลูกมันก็งามแล้วเนาะเบิ่งแม่มันแน่ เบิ่งหางปานหางงัว <laughs> ซื้อหยังค่ะ
เอียน ท่องพันคือเพิ่น
น้องทองพัน น้องทองพันเล็บก็สวยก้นก็สวยหางก็ยาวโคนหางก็ใหญ่ อุ้ยหางปานหางหมาแม่หางงัวเนาะ นี่หางงัวเนาะท้องกับอ่าง มันมีท้องบ่แม่มันคืออ่างแท้
มันท้องมันท้อง
ฮะ
มันท้องแหละ
เอามันท้องไผค่ะข้างใน
อันท้องมันบักอีหยังก่อนเนาะ อืม ถามพ่อใหญ่
บักหยังพ่อใหญ่ มันท้องผู้ใดค่ะพ่อใหญ่
พ่อปูนปูนพ่อใหญ่พูดพ่อใหญ่พ่อปูนปูน
อุ้ย
ปูนนั่น ได้หลายอ่ะ
มันท้องอะไรใครมาสมให้
ท้องอัน ปตีเล็กละมาสม
ตีเล็กมาสมให้
ตีเล็กมาสมไห้ได้นี่
ค่ะ
สมเทือเดียวก็ติดเลย
นั่นแล้วเราสมเก่ง
ดีดี <laughs>
<laughs> เราบ่เคยสมหลายเทือดอกตีเล็กนั่น
แล้วสมไห้ตัวเดียวก็ติดเลย
บ่ให้เราเลือกให้บ่ค่ะถึงบ่หู
เราเลือกให้แล้วว่า
อ๋อเราเลือกให้
แล้วพันเอาพันนี่จังดีแล้วว่าตัวใหญ่
อืมตัวใหญ่
ก็บอกเล่านะ
เอาพันตัวใหญ่ โอ
พันใดมันให้ญ่ก็บอกเล่าแล้วก็เลือก
จ้า อยากได้พันใหญ่ๆก็บอกเราจ้า โอ้หนูจะเอา ขอวัดในเด้อแม่เด้อทำมันให้วัด
ไปวัดไหนของ
โอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง งามแท้งามว่าเจ้าของมาแล้วหวัดดีค่ะ มาทั้งทีแน่
มาตั้งปีแล้ว
มานำเสนอแน่ มาวัดส่วนสูงให้หนูแน่ค่ะ มันสายใดนี่คืองามแท้ อย่าบอกได้ว่าสายกลม หนูบ่เสือเด็ดขาด
จะขายอย่าง
โอ้ยสายเพชรอุดรมันหูมันหูมัน <laughs> หนาหักแท้ มันหน้าตาสวยเนาะ โอ้ยสูงกับสูงแม่มันกับ
เรื่อย
แม่มันก็งามมันก็มีลูกงามละเนาะ โตบักใหญ่หนึ่งโตบักสูงหนึ่ง แม่สูงเท่าใด
ฮะ
แม่สูงเท่าใด
จะเป็นเท่าไหร่จะสี่ร้อยสี่สิบเนี่ย
โอ้ยแม่แม่ทอกันกับมันเลย <laughs> แม่สูงร้อยสี่สิบ แม่เท่ากันกับมัน
พอกันก็ป่วยแล้วนี่
เนาะ ประมาณเดียวกันได้ไหม
ก็ร้อยสี่สิบไปแล้ว
เบิ้งเบิ้ง ประมาณเดียวกันเลย เดี๋ยวอ๋อเพิ่นจะวัดให้
วัดเบิ่งความสูง
ค่ะ เอาวัดวัดความสูงดูสิ ดูสิให้ท่านผู้ชมดูสิดูสิ แม่คนนี้สูงเท่าไหร่เฮ็ดจังใดมาเฮ็ดจังใดมันคือจะหูค่ะ
ร้อย ร้อย
เอาบ่ต้องย่าน
ร้อยยี่ร้อยยี่สิบ
ฮะ
เฮ้ย
สี่สิบ
โหร้อยสี่สิบ
ค่ะ
ร้อยสี่
ร้อยสี่สิบแม่แม่ทองพันร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ยาว ก่อนร้อยสี่
ค่ะซ้ายใดค่ะพ่อ
ยาว
ยาว
เอาวัดความยาว
ยาว
วัดความยาววัดยังไง มันบ่ให้วัด มันห่วงโต <laughs> มันสายใดพ่อคืองามแท้
สายเพชรอุดร
โอ้ยสายเพชรอุดรแม่อยู่หนูเบิงหู
มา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 วัดความยาว
อืมเพชรอุดรยังคืองามแท้มันคือสูงแท้สัน อืมความยาวนะคะวัดความยาวนะคะ ความยาววัดจากไสพ่อความยาวนี่
ใส่
วัดจากตา
วัดจากตานี่ตรงใดตรงใดสองสองเมตร
นี่เด้นี่ สองร้อย สองเมตร
สองเมตร
อืมยาวสองเมตร สูงร้อยสี่สิบ วัดจากตาแม่นบ่ปาดคือลึกแท้ความลึกละพ่อบ่วัดบ่ ลึกขนาดเด้นี่ ข้างในผสมหยังค่ะ
ให้สมเพชรลำพู
เพชรลำพู
เพชรลำ
อ๋อ เพชรลำพู อืม ลูกมันงามคักเนาะ
ครับ
ลูกมัน
ตัวนั้นน้ำโชค
นำโชคค่ะจักปีแล้วค่ะ
ปีกัว
ปีกว่าสูงเท่าใดค่ะพ่อ
บอนวัดจักเสีย
ป้าไปวัด
ไป
ป้าเฮ้าไปวัดป้า <laughs> ชวนชวน
มามา
แม่ป้าไปวัด
มาวัดน้ำกัน
พ่อซื้อหยัง
จารึก
ฮะ
จารึกพิมพ์สิง
จารึกเอาได้ยินเขาเอิ่นจาจาจา
จ้าจ้านี่ละ
นึกว่าจานึกว่าเป็นตำรวจ
บอ ตามที่กับบ่เป็นจ้าซื่อ
<laughs> อ๋อจาจาอาจาจารึกคุณพ่อจารึก
จ้าบ่เป็นจ้าจ้า
จารึกพิมพ์สิง โอ้ยนึกว่าจา นั่น มันงามได้แม่มันเด้ขาบักใหญ่หนึ่ง นำโชคอีกต่างหากบักสูงหนึ่ง แม่ซ้ายเพชรอุดรเป็นลูกเพื่อนเป็นลูกลูกนำโชค
น้ำโชค
ลูกนำโชคสวยมากเลยสวยตัวเมียอีกต่างหากเนาะพ่อเนาะ อาไปวัดส่วนสูงค่ะชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงค่ะ ไปค่ะไปค่ะพันยานโน
มาคุณยาย
พันยานโนเอาหนีกัน จะแม่เนาะเอาบักใหญ่นึงกับยานคนตัวน้อยๆ <laughs> งามอย่าตีมัน อย่าตีมันอย่าตีมัน
ยืนโดนไว้ปวดขาแต่ยังว่าจะไปเลี้ยง
หนูก็คือกันค่ะน้ำหนักหนูเพิ่ม หนูก็เลยปวด
ปวดยืนโดนบ่ได้ก็ยังว่า
จ้า ปวดคือกันหนูได้กินยาน่ะล่ะ
ยาอย่างจังสิเศร้า
ยาหมอ <laughs> ยาแก้ปวด <laughs> ไปคลินิกเศร้าเลยแม่ หมอฉีดยาเข็มเดียวเศร้าท่านที่ท่านใด <laughs> ฉีดยาเข็มเดียว
มามาวัดความสูง
อ้าววัดความสูงวัดส่วนสูง อ่าวัดส่วนสูงน้องดอกแก้ว
แก้วดอกแก้วก็หอดหนารถ
นะบอกค่ะอู้คือหูแท้ ขาบักไงเด้อเล็บกะงามบ่มีที่ตีเนาะพ่อตีมันแน่พ่อ ตีมันแน่น่ะ มันบ่นึงบ่งามตรงใดนี่
เกินกิน
อุ้ยหางใดแม่คัก หาง โพดแท้ มันเบิ่งแม่เพิ่นให้งามแม่มันลึกทั้งลึกทั้งใหญ่
หยุดหยุดหยุด
<laughs> ทั้งลึกทั้งใหญ่ทั้งลึกทั้งใหญ่ โอ้ยใกล้ใกล้ร้อยสี่สิบนะแม่
ไปแล้วละ
ใกล้แล้ว อายุปีหนึ่งปี
หยุดหยุด
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวค่ะไม่ได้โอ้ยย่านหลาย เอ้ยเอ้ยงอแงงอแง กลัวกลัว เกิดพฤษภาบอกค่ะ
ร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบ เอา ร้อยสามสิบอีหลีบ่พ่อ เอาควายหนูคือสูงร้อยสามสิบคือเตี้ยกว่านี้ ควายหนูร้อยสามสิบเตี้ยกว่านี้
มีสี่สิบมีร้อยสามสิบ
แม่นบ่
เป็นดี
บุ้ยพ่อ ร้อยสามสิบอีหลีบ่เอาให้เพิ่นเบิ่งเอาเอง
เออเออ เอาครับครับ
บ่เห็นดอก อืมร้อยสามสิบนี่ยังคือสูงแท้ แสดงว่าควายหนูบ่แม่นร้อยสามสิบเด้อค่ะ ควายหนูร้อยยี่สิบกว่าเด้อค่ะบ่แม่นร้อยสามสิบเพราะมันบ่ใหญ่ปานนี้เอาเพิ่นวัดความยาวแล้วค่ะ
ความยาว
วัดความยาวประมาณเอาก็ได้พ่อมันยาว มันบ่มีที่ตีดอก
ดีเนาะ
เฮ็ดจังไดมันก็บ่มีที่จะตี
มึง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 
<laughs>
มึงมึง
อ้าวหนึ่งปีสูงร้อยสามสิบนะคะ
ฮะ
ค่ะมันย่านหนู
เนี่ยบ่ได้ผูกแต่
หน้าตามันดีเนาะ
พ่อมันดึงมาฟัง
หน้าตาดีมากเลยยังกับลูกฝรั่งนะคะแม่ดอกแก้ว คือลูกฝรั่งเนาะ อืม เหมือนลูกวัวเลยหางเหมือนลูกวัว แม่มันงามพ่อแม่มันงาม
ครับ แม่สวย
แม่เพิ่นเป็นคนสวยสายเพชรอุดร สวยสายเพชรอุดรนี่จังใดพ่อ สายมาซื่อๆบ่
ครับ
หรือว่าลูกพ่อ
ลูกลูกของเพิ่นลูก
ลูก
แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้
ลูกของแม่ตัวนี้
ลูกของแม่ตัวนี้
เป็นลูกเพชรอุดร
ลูกเป็นอุดร
ลูกของแม่ตัวนี้ ว่าน้องว่าเข้าใจ
คือคือตัวนี้เป็นลูกของเพชรอุดร
อ่า
ลูกของเพชรอุดรตัวนี้
อ๋อ เพิ่นนี่เป็นลูกของเป็นหลาน
ของเพชรอุดร หมอเป็นลูกลูกเพชรอุดร
อ๋อเพิ่นเป็นลูกเพชรอุดรเลยบ่
ครับเป็นลูกเพชรอุดรเลย
บ่ค่ะ อันนี้สมกับ ตีเล็ก
ครับ
อ๋อสมกับตีเล็กสมหลอดบ่ค่ะ
ตอนแต่ก่อนเป็นผสมให้ยุพุ่นยวนของพญาพันธ์มันนี้
อยู่ดันฮี
ครับบ้านนี้ผมเลยไปเอามา
อ๋อก็เลยไปเอามาไอ้นี่ละนี่บ่ลูกเพชรอุดรแม่ทองพันนี่บ่จังว่ามันงามเนาะ
ทองพันเป็นดอกแก้ว
เอาดอกแก้วบ่
นี่ดอกแก้วพี่น้อง
นี่ทองพันเนาะนี่ทองพันลูกเพชรอุดรซื้อแม่ทองพัน ตีเล็กผสมให้บ่หูได้นี่หนูก็ว่าหยังมันควายกลมบ่มันคืองามแท้ ควายกลมหยังสิมันงามปานนี้เบิ่งหาง เนาะ หางคือหางงัวนี่ โตก็ลึกหนาหน้าตาก็ดี โอ้ยงามบ่มีที่ติเนาะจังว่าลูกมันงามเนาะ หนูก็ว่าแม่มันแม่มันคืองามแท้ก็ได้มาจากซ้าย ได้มาจากตีเล็กฟาร์มนี่เอง ขาบักใหญ่หนึ่งลูกเพิ่น <laughs> หน้าหน้าเพิ่นก็งามเนาะหน้างามหน้าหวานคือแม่ หน้าหวานหูฟ่อนล่ำ ลูกน้ำโชคกับลูกเพชรอุดรหลานเพชรอุดรเนาะแม่ หลานเพชรอุดรกับลูกน้ำโชคพ่อบ่เปิดบ่ เขาสนใจ
กาว่า กาว่าสิให้ซ้ำใดซ้ำนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาโทรมาคุยกับพ่อเอาพ่อเบอร์โทรหยัง
เบอร์โทรหยังน้องคือบ่จือ
มาว่าเอาเองเนาะใครอยากได้ก็มาว่าเอาเองเนาะพ่อเนาะ
เขาบ่ทันว่าเด้บ่ทันว่าเด้
ครับครับ เออผมบ่ทันว่าก็ว่า
เอา
เออ
บ่
บ่บ่ทันอยากว่าอยู่ว่ะ
แม่แม่ห่วงอยู่บ่
แม่แพง
โอ้แม่เพง
แห้ง แห้งหลาย
แพงหลายขึ้นหอดบ่แม่อ๋อเพิ่นบ่ว่า
คือทอด นะนี่ตูนน่ะนะ
อ๋อนี่ตน
ก็สงสารน่ะนะได้เลี้ยงแล้วก็จัง
อุ้ย <laughs> เพิ่นว่าสงสารว่าซั่นเพิ่นว่านี่ตนเลี้ยงเป็นลูกบ่แม่อ๋อเลี้ยงเป็นลูกโอ้ยแม่จะให้ล่ะ
อะ
<laughs> มันเชื่องมันเชื่อง <laughs> มันเชื่องมันหนาหัก
อันตะกี้คือกันเลี้ยงแต่สูตรก่อนน่ะจ้าขายขายไปก็
แม่เพิ่นบ่ว่าเด้อ อืม
ก็ให้น้ำด้วยเอาขึ้นรถก็ให้น้ำกล้วยโอ้ยน้ำตาออก
อ๋อค่ะ เอามันก็เป็นทุกเจ้าเด้ล่ะค่ะ
โอ้ ย
เขาให้น้ำเกือบทุกเจ้าควายนั่น
อืม
คือกล้วยบ่ดื้อบ่ทนนะ
ผูกพันเนาะ
เอาขึ้นรถก็
คือ
ค่ะ
ฮู้
ง่ายง่ายซุ่มลุ่มก่อนน่ะก็ได้ก็ยังว่าเอาขึ้นรถก็ก็น้ำตาออกน้ำเขาโอ้ยลิโตนมาได้เลี้ยงแล้วก็หูน่ะนะ
เอามันเชื่องเนาะ ทางเพชรอุดร ค่ะ โอ้ย บ่ ค่ะ
แล้วอันแล้วขึ้นฮอดเนาะ
อืมใบหูฟ้อนลำนะคะ
คุณน่ะ
ค่ะบ่บ่มีที่จะติเด้อค่ะหน้าตาก็สวยปากก็ใหญ่ ให้ลูกก็ดี ให้ลูกก็สวยขึ้นจากของ
คุณน่ะ
โอ้ยคุณแม่เพิ่นบ่เปิดเด้อค่ะเพิ่นขึ้นฮอด เพิ่นขึ้นฮอดเพิ่นผูกพันเพิ่นเลี้ยง
ไอ้มาส้มเบิ่งซะก่อนยังวะ
ให้มาชมซื่อๆทายมาชมเนาะ
เพิ่นอยากเปิดก็สิบอกดอกนะ
ค่ะถ้าเปิดเพิ่นสิบอกเด้อค่ะตอนนี้เพิ่นเลี้ยงเป็นลูกเป็นหลาน เพิ่นเปิดบ่ได้ทำใจบ่ได้ เบิ่งรอบๆโต
คือทอดนี่ล่ะเลี้ยงมาละโอ้ยลิโตนได้เนาะแต่ว่า
รอบๆโต อืม เพิ่นขึ้นฮอด
คือทอดอยู่บัดเทื่อนั่นสิบอกดอก
อืม จ้า
ก็อยากเปิดเพิ่นโอ้ยบ่บอก
อยากเปิดเพิ่นสิเฝ้าโทรมาบอกหนูหนูสิมาเปิดให้เพิ่น ตอนนี้เพิ่นขึ้นฮอดเพิ่นทำใจทำใจบ่ได้จากกันไม่ได้นะคะ ผูกพันจนจากไม่ได้ ได้ให้น้ำ
ทองพัน
แต่สิเว้าได้แม่ยังจะให้เลย <laughs> พ่อบอกว่าเปิดเท่าใดแล้วแม่สิให้ล่ะ โอ้เสียดายเนาะมาคำเนาะค่ะเนาะเนาะมาคำมัน มัน แสงมันบ่พ่อนี่แม่แม่ดอกแก้วนะคะแม่ดอกแก้วโอ้ยโชว์หน่อย
เพิ่นอยากกินน้ำ แม่เพิ่นน่ะกินดีดีเพิ่นขวมิสีมว่าหั่นน่ะ
เบ ง ค่ะแม่ดอกแก้วเสียดายเนาะคุณนดมาคำเนาะค่ะเนาะแม่ดอกแก้ว หน้าตาดีโอ้ยสูงของยองอยู่ลูกน้ำโชค เอามาให้เชยชมซื่อๆเอามาให้อิจฉาเล่น โตบักใหญ่ขาบักใหญ่
เล็บเพิ่นก็งามเด้
ค่ะหูน้ำหูเล็บงามโอ้ยกับกะหาที่ตียากเนาะ เล็บเพิ่นนี่งามตั้งตู้เพชรอุดรเพิ่นจะเป็นจังซี่ละบุคลิกเพิ่นเป็นจังซี่เนาะ ลูกหลานเพชรอุดร ได้นำโชคโตบักใหญ่ หางคือแม่มันเนาะหางลาม หางลาม อิจฉาเด้ ฉาเด้ขนาดโตบักยาวหนึ่ง ตัวยาว
อ่า
เดี๋ยวเพิ่นได้ลูกคุณโนจะมาทายให้เบิงเพิ่นได้ลูกยังก็ค่าในท้อง เพชรลำพูจะมาทายให้เบิง ว่าสีงามคือแม่บ่ตัวนี้งามคักนี่ น้องดอกแก้วนี่งามคักอายุปีเดียว อืมบ่เพิ่นบ่ได้เปิดดอกเพิ่นขึ้นฮอดเพิ่นเลี้ยงไว้เป็นครอบครัว เป็นลูกเป็นหลานบ่ได้เลี้ยงไว้เปิดราคา เนาะมันหูนี่ละ เนาะแม่เนาะ โอ้ยแม่อิจฉาแม่เด้
เบิ่งข้างหางเพิ่นเนี่ยล่ะ
ค่ะ
โอ้หางก็ใหญ่เนาะ
ตั้งเงาหางเพิ่นน่ะเนาะ
เงาหางกับบางใหญ่หนึ่ง
หางก็ใหญ่เลย
เพิ่นยังบ่อ้วนแล้วเพิ่นกำลังยืดขึ้น
เพิ่นก็ฮักกะอันนี้เนาะฮักกะได้ปีเดียวหนึง
เนาะเฮากับปีเฮากับปีปีอุ้ยหนูนึก
ถ้าเป็นสองสามปีไปฝุ่นบ่แล้วมันก็
หนูนึกว่าสองปีเพิ่นเด้สองปีสามปีเพิ่นเด้
ก็ลงหน้าปีกายนี้
เพราะว่า ว่าเรา
เพิ่นเพิ่นออกนั่น
เราสูง
อันเฮือนนี่พอเพิ่นเสียตัวเนาะ
อืม
ลุงเฮือนนี่นะ
อืม
ก็เลยเอาน้องมันมาให้เพิ่นเอาอัน เพิ่นอยู่บ้านผู้เดียวเอามาส่งเอื้อยนี่เพิ่นได้นี่ก็จืออยู่
ค่ะ อืม
ต้นดอกผึ่งเพิ่นแล้วได้สองสามมื้อนี่ละเราก็อยู่บ้านเอื้อยนั่นนั่นบ้านเอื้อย
ค่ะ
เลยเอาน้องมันมาให้เพิ่น
อืมมันมีน้องอีกแม่นบอกค่ะ บอก
บ่น้องอันน้องกล้วยนั่นแหละน้อง
ค่ะอ๋อน้องควายน้องควาย
เออน้องควาย เอามาให้เอื้อย
อืมกินแกเก่งเนาะ
เออเพิ่นก็ สองจักว่าสิได้ปีสองสามเดือนนี่
ค่ะปีสองสามเดือน
ตอนมาลงหน้าปีแล้วนี่
ค่ะ
ช่วงนั้นว่านเข่านะว่านเข่าแล้วละล่ะมันมันเดือนพฤษภาบ่มาลงหน้า
อืม ค่ะ ค่ะ
พฤษภาก็มีถุนาเนาะ
ค่ะ ได้ได้ลูกเพชรอุดรมาตอนไหนค่ะดอนมันจักเดือนค่ะ
เพชรอุดรเพิ่นเพิ่นไปถมอยู่พูน
ค่ะ
ตอนตอนนั้น เพิ่นไปถมได้ได้ได้ออกมา สองปี สองปีกับจักเดือนนี่ล่ะก็จำบ่ได้นะ
ค่ะ ค่ะกระแปวมา
ก็ก็ไปเอามาไปซื้อน้ำเพิ่นมา
ค่ะตัวเดียวบ่ค่ะ
ครับซื้อมาตัวเดียวตัวแม่นี่
ค่ะ
แม่นี่บาน
อืม
มามาเลี้ยงอยู่สองปี มาผสมบานนี่
ค่ะ
ผสมเพชรลำพูอ้วนผสมมันน้ำโชค
อืม นำโชคแสดงว่ามันผสมตอนปีตอนสี่ปีบ่ค่ะ
อืม บอสามสามปี
สามปี
สามปีกว่าๆนี่ล่ะ
ค่ะ อ
สามได้สามปีกืว่ามาผสมกับมัน
ม
นำโชค
ค่ะ อืมเพิ่นก็ได้ลูกมาเป็นหมู่เนาะ
ครับ
เลี้ยงเพิ่นโตผู้เดียว เพิ่นก็เหงาอยู่เนาะ <laughs> ได้ลูกมาเป็นหมู่แล้ว ลูกสาวซ้ำ
ขาวกับเกียร์เฟื่องออกวะ
อืม
ตลาดตลาด
มันหนาหักเนาะบางทีล่ะหน้าตาก็ดีดีมั้ง
หน้าตาดี
เนาะ
นู่น
หน้าตาดี
นู่น
เออ เขาก็พอดีงาม ตาก็เดียวนะคะตาเยียว ตาแห้งงาม ปากใหญ่ โอ้ย
อีดอกแก้วตัว
น้องดอกแก้วตัวน้องดอกแก้ว
แก้วคุณน้องดอกแก้ว
จ้า
อันร้านนั่นเอิญเนาะ
โอ้ย ได้ได้ชมกับพ่อใจแล้ว เนาะ ขอบคุณค่ะแม่ แม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ที่ให้มาชม เวลาจะเปิดบอกเด้อค่ะทำใจทำใจสักก่อนสักปีสองปีสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูนุช แชนแนล ในเด้อค่ะ
จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ